สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูหญิงเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆเก่งทุกคนเลย คุณครูหญิงก็ขอกดเยี่ยมกดไลค์ให้ทุกๆคนเลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะ คุณครูหญิงดีใจมากเลยที่เห็นเด็กๆทำกิจกรรมอย่างมีความสุขนะคะ และสัปดาห์นี้นะคะเรามาพบกันในหน่วยของเล่นของใช้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาเล่นเกมทายภาพที่เป็นภาพลำดับถัดไปนะคะ เด็กๆเห็นภาพส้ม กล้วย ส้ม กล้วย เด็กๆคิดว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพอะไรดีคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ ภาพที่ถูกต้องนั้นก็คือส้มนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ที่รูปต่อไปเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปไก่ เต่า ไก่ เต่า แล้วรูปต่อไปเด็กๆคิดว่าจะเป็นรูปอะไรดีคะ ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ รูปลำดับถัดไปก็คือรูปไก่นั่นเองค่ะ เกมถ่ายภาพลำดับถัดไปนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ มาดูกันนะคะว่าคุณครูหญิงมีกิจกรรมอะไรต่อเนื่องอีก ไปดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เล่นเกมทายภาพ แบบรูปและความสัมพันธ์ ตอบถูกกันไหมเอ่ย มาถึงเกมที่เกี่ยวกับของเล่นของเราวันนี้นะคะ นี่อะไรคะเด็กๆ ลูกปัดและเชือก เรามาร้อยเชือกตามความสัมพันธ์และแบบรูปกันดีไหมคะ ลูกปัดชิ้นแรกของคุณครูหญิงเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปคุณครูหญิงหยิบสี อะไรคะ สีเขียว ลูกปัดชิ้นต่อไป เด็กๆคิดว่าครูหญิงจะใช้สีอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองค่ะ แล้วก็แน่นอนที่สุดสีต่อไปคือ สีเขียว ร้อยไปเรื่อยๆ
นี่ก็เป็นกิจกรรมการร้อยลูกปัดตามแบบรูปและความสัมพันธ์นะคะ ลำดับต่อไปสิ่งที่คุณครูหญิงแจกให้เด็กๆไปที่บ้านนะคะ นั่นก็คือเชือก และหลอดค่ะ เด็กๆจะได้รับเชือกและหลอดนะคะ ไปทำกิจกรรมการร้อยที่บ้านค่ะ โดยเด็กๆนะคะจะต้องร้อยหลอดที่ได้รับไปนะคะ เป็นแบบรูปและความสัมพันธ์ตามที่เราได้เล่นเกมกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณครูหญิงก็ขอให้เด็กๆมีความสุขในการทำกิจกรรม อย่าลืมถ่ายภาพมาส่งคุณครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ